ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติและรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ 5 นะคะ ความหมายชีวิต EP ที่ 11 การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เราอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วตัวตนภายในของเรานั้นมีหลากหลายมากกว่าที่เราเห็นหรือที่เรารับรู้ได้ เราอาจจะรู้แค่ว่าตัวของเราในทุกวันนี้เรามีความชอบอะไร เราเป็นใคร เราทำงานอะไร เรามีไลฟ์สไตล์ในชีวิตยังไง และเราต้องการจะมีความฝันความหวังอะไรยังไงในชีวิตบ้าง แต่เราไม่รู้ว่าภายใต้ตัวตนที่เราแสดงออกไปข้างนอกให้คนเห็นเนี่ย มันมีสิ่งที่เป็นบุคลิกภาพที่ซับซ้อนจำนวนมากมาย หลากหลายตัวตนที่อยู่ข้างในตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าเด็กน้อยในใจ ซึ่งจะเป็นเสมือน ตัวตนของเราที่ได้รับการเรียนรู้ได้รับประสบการณ์บ่มเพาะมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ตลอดจนถึงชั่วอายุณปัจจุบันนี้เลยทีเดียว ซึ่งมันอาจจะไปสร้างตัวตนต่างๆเอาไว้จำนวนมากมายจากประสบการณ์ต่างๆที่เราได้เรียนรู้มา และตัวตนเหล่านั้นก็คือลักษณะนิสัยของเราเนี่ยแหละ ที่เรามีอยู่ข้างใน และเป็นเหมือนเงื่อนไขของชีวิต เป็นบล็อก เป็นความกลัว เป็นสิ่งที่เรา เก็บเอาไว้โดยที่เรารู้และไม่รู้ตัวมาก่อน บางคนอาจจะจำไม่ได้แล้วนะคะว่า นิสัยใจคอของเราในเรื่องนี้ ความชอบความไม่ชอบในเรื่องนี้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปจากช่วงเวลาไหนของชีวิตเรา และบางครั้งเขาจะผุดขึ้นมาทำให้เรา เจอกับ จุดติด ปัญหาความสับสน ความย้อนแย้งอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอก แต่มันเกิดจากตัวตนภายในของเราที่เราสร้างไว้เก็บไว้ จากประสบการณ์ในอดีต ทำให้เราอยู่ในจุดที่เกิดความสับสนย้อนแย้งในตัวเองค่อนข้างจะบ่อย บางครั้งโลกภายในโลกภายนอกมันไปกันคนละทาง บางครั้งตัวตนในวัยเด็กของเราเป็นจุดติดที่ทำให้เราเกิดความกลัว ความชะงักในชีวิต และเราไม่กล้าตัดสินใจหรือทำในบางสิ่งบางอย่าง และก็ด้วยตัวตนภายในเหล่านี้นี่แหละ ที่เป็นเสมือนสิ่งที่ เรามีอยู่ แต่เรา มองไม่เห็น และยิ่งเราไม่เคยกลับเข้ามาทำงานกับตัวตนภายใน การเชื่อมโยงกับเขาอย่างเข้าใจ เราจะยิ่งเกิดผลกระทบในชีวิตจากสิ่งที่มีอยู่ข้างในของเรามากขึ้น โดยที่เรา ไม่เข้าใจว่าไอ้ความสับสนในชีวิตเนี่ยมันมาจากไหน ไอ้ความรู้สึกย้อนแย้ง ความรู้สึกน้อยใจ ความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เวลาที่เราเข้ามาทำกระบวนการโค้ชเราจะเห็นข้างในตัวเรามากขึ้น เราจะฟังตัวเองมากขึ้น เราจะรับรู้ถึงตัวตนภายในเรามากขึ้น และเราอาจจะเห็นว่าประสบการณ์ที่เราเคยคิดว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบกับเราแล้วนะปัจจุบันเนี้ย แต่จริงๆมันยังคงอยู่กับเรา และก่อเกิดเป็นตัวตนภายในของเรา ที่คอยย้ำเตือนเราว่า เราจะต้องอยู่ในขอบเขต คอมฟอร์ตโซน นั้นไปเรื่อยๆ และเราไม่สามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นไปได้ มันจึงเกิดเป็นจุดชะงักจุดติดความกลัว ที่เรามองไม่เห็นว่าเรามีภายในตัวเราเอง การจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่อยู่ภายใน มันจึงจำเป็นที่เราจะต้องกลับไปค้นหาสืบค้นแล้วก็เห็นเขาก่อนว่าเราสร้างเขาขึ้นมา เรามีเขาอยู่ และเราจะเรียนรู้ไปกับเขายังไง ให้เขาที่เป็นตัวตนข้างในเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตจากเด็กน้อยที่ติดอยู่ในใจเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย กลายเป็นตัวตนที่เราตระหนักถึง ตัวตนที่เราเข้าถึงเขาได้ เข้าใจเขา เข้าใจการมีอยู่ของเขา และดำรงอยู่กับเขาได้อย่างเชื่อมโยง จัดระเบียบให้ความเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการมีอยู่ของเขากับตัวเราเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดิ้นรนวิ่งหนีตัวตนภายในของเรา เราจะยิ่งเป็นทุกข์ค่ะ เพราะเราไม่สามารถหนีสิ่งที่มีอยู่ในใจเราได้ เราทำได้ดีที่สุดคือการเผชิญหน้าและยอมรับ มองเห็นอย่างตรงไปตรงมาในความเป็นจริงที่ดำรงอยู่ภายในตัวเราเอง และเชื่อมโยงเขาเข้ากับตัวเราในปัจจุบัน เชื่อมโยงตัวตนภายในที่อาจจะเป็นประสบการณ์ในวัยเด็ก ประสบการณ์ในวัยรุ่น ประสบการณ์ในตอนโต เชื่อมโยงทุกจุดในชีวิตเข้าด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนการเติบโตในชีวิตมันอาจจะมีจุดที่หันเหย้อนแย้งและแตกต่าง หากเราไม่เคยกลับเข้าไปทำงานกับประสบการณ์ในวัยต่างๆของเราเลย เราจะไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกข้างในได้อย่างสามัคคีและกลมเกลียว มันจะมีตัวตนต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไปเข้ามาเตือนเราบ่อยๆ ตัวตนหนึ่งก็จะดึงเราไปทางหนึ่ง อีกตัวตนหนึ่งก็จะดึงเราไปอีกทางหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกสับสนในตัวเองอยู่ตลอดเวลา การเชื่อมโยงกับตัวตนภายในจึงเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และการค้นหาความหมายของชีวิต เพราะว่าการที่คุณจะเข้าใจว่าคุณจะมีชีวิตยังไงให้มีความหมายได้ คุณต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่อยู่ข้างในคุณมีอะไรบ้าง ตัวตนข้างในที่คุณตระหนักถึง ตัวตนข้างในที่เขาดำรงอยู่ และการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกสับสน งงงวยกับเสียงภายในใจ มันมีอะไรที่กำลังให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้ผสาน ให้เกิดความเชื่อมโยงและกลมกลืน เมื่อไหร่ที่ตัวตนข้างในของคุณสมัครสมานสามัคคี ถูกจัดระเบียบและให้การดำรงอยู่การมองเห็น แก่บุคลิกภาพเหล่านั้น คุณจะกลายเป็นคนที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจชีวิต เข้าใจการดำเนินชีวิต และใช้ชีวิตตามแบบฉบับที่คุณปรารถนา โดยที่ไม่รู้สึกว่ากำลังถูกอะไรดึง ฉุด รั้ง ให้สับสนย้อนแย้ง และกลับไปอยู่ในมุมอับ ที่แคบๆ ที่ถูกตีกรอบเอาไว้ ในช่วงวัยต่างๆ ที่คุณอาจจะสร้างมันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่น ถ้าหากคนคนหนึ่งในช่วงวัยเด็กมีประสบการณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อาจก้าวข้าม ขีดจำกัดของเขาไปเป็นคนที่ perfect คนที่ดีขึ้น เขาอาจจะเป็นคนขี้กลัว มีความขี้กังวลใจ มีความเป็น private zone ค่อนข้างจะเยอะ โลกส่วนตัวสูง introvert แต่จู่ๆวันหนึ่ง เขาก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้นตามอายุ บุคลิกภาพภายนอกของเขาแน่นอนว่ามันเปลี่ยนไปได้ แต่ทุกครั้งที่เขาจะขึ้นไปในจุดที่สูงมากขึ้น ขีดจำกัดความกลัวของตัวตนเก่าในวัยเด็ก ที่ยังไม่ได้กลับเข้าไปเชื่อมโยง เขาจะคอยแจ้งเตือนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเขา และเขาไม่สามารถจะออกไปยืนในจุดนั้นได้ ถึงแม้บุคลิกภาพภายนอกของเขาจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แต่ความกลัวของตัวตนเก่าในอดีต ที่เรียกว่าเด็กน้อยในใจ หรือจะเป็นประสบการณ์เก่าในอดีตของเขานั่นแหละ มันจะคอยขีดข้อจำกัดในชีวิต เพราะบอกว่าเขาไม่อยากจะให้เขาต้องหายไปจากตัวตนของคุณ เด็กน้อยนั้นจะทำงานแจ้งเตือนอยู่เสมอเวลาที่คุณจะก้าวข้ามตัวตนเก่าของคุณไป เพราะว่าบุคลิกภาพทุกอย่างภายในไม่ต้องการการละเลยและการทอดทิ้ง การที่คุณไม่ให้พื้นที่กับเขา ไม่ได้มองเห็น ไม่ได้สนใจ และเลือกที่จะทิ้งเขาไปเลยจากชีวิตของคุณ เพราะคุณไม่ได้ปรารถนาจะกลับไปเป็นตัวตนที่เป็นเด็กน้อย ที่เหมือนกับมีความเป็นโลกส่วนตัวสูง ไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าตัดสินใจ มีความขี้กลัวหรือขี้กังวลอยู่ มันทำให้เด็กน้อยในใจเขาพยายามแจ้งเตือนเพื่อดึงคุณกลับมาหาเขา การที่เราจะฝ่าฟันตัวตนภายในเพื่อสร้างบุคลิกภาพใหม่ภายนอก มันจึงต้องไปพร้อมกันนะคะ เราต้องไปในเส้นทางที่เราอยากจะเติบโตควบคู่กับการทำความเข้าใจบุคลิกภาพในอดีต ตัวตนเก่าในอดีตด้วย หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่ปรารถนาที่จะอยู่คู่กับตัวตนในอดีตเลย มันก็จะเป็นความย้อนแย้งสับสน เพราะว่าเราไม่สามารถปฏิเสธ ประสบการณ์เก่า ความจำได้หมายรู้เก่าที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราได้ มันเป็นเหมือนเงาตามตัวที่เราไม่สามารถ ทำให้หายไป ตราบใดที่แสงสว่างมีเงามืดจะยังคงดำรงอยู่ข้างตัวเราเสมอ เราไม่สามารถปฏิเสธ เงามืด หากเราต้องการแสงสว่าง เพราะงั้น การกลับไปเชื่อมโยงกับตัวตนในอดีตทุกบุคลิกภาพทุกตัวตนภายใน เชื่อมโยงกับทุกนิสัยใจคอที่คุณอาจจะละเลย ลืมเลือน ทอดทิ้ง ไม่ได้สนใจ แต่ทุกครั้งที่เขาเข้ามากระทบเพื่อเตือนว่าเขามีอยู่ในตัวคุณ คุณต้องให้ความสำคัญและกลับเข้าไปสัมผัสเขา กลับไปทำความเข้าใจเด็กน้อยในใจของคุณเองใหม่ กลับไปทำความเข้าใจว่าเขาให้ประสบการณ์อะไรกับคุณ และ ให้พื้นที่ในการมีอยู่ของเขาในตัวคุณ ไม่ปฏิเสธหรือดิ้นรนวิ่งหนี แต่เป็นการเชื่อมต่อ และการให้ความสำคัญแก่กันและกัน ในวันที่คุณอยากเติบโตเป็นคนที่สง่างาม คุณต้องโอบกอดเงามืดในใจของคุณอย่างลึกซึ้งก่อน การที่เราวิ่งหนีจากตัวตนเก่า มันจะเป็นเหมือนสิ่งที่ วิ่งเท่าไหร่ก็ไปไม่พ้น เพราะเราผูกบ่วงไว้ที่ขาของเรากับจุดสตาร์ท หากคุณอยากจะตัดบ่วงนั้น คุณต้องทำความเข้าใจ เด็กน้อยในใจของคุณใหม่ ด้วยความรัก ด้วยความกรุณา และโอบกอดเขาไว้ในใจของคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อมต่อกับทุกบุคลิกภาพตัวตนภายในของคุณได้ คุณจะเป็นอิสระ จากความกลัว จากขีดจำกัด จากข้อโต้แย้งภายใน คุณจะดำรงอยู่กับทุกตัวตนเก่าในอดีต ทุกประสบการณ์ที่คุณเก็บอยู่ภายใน และจัดระเบียบเขาให้ลิ้นชัก ในการเปิดปิด ทุกครั้งที่คุณจำเป็นจะต้องใช้บุคลิกภาพไหน คุณแค่ดึงเขาออกมา และในวันที่คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่กับสถานการณ์นี้ คุณแค่วางเขาลงและให้พื้นที่เขาดำรงอยู่ในตัวคุณ จนกว่าสักวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าจะต้องดึงบุคลิกภาพนั้นขึ้นมาใช้ มันไม่ใช่การปฏิเสธหรือการปิด การปกปิด การบิดเบือน แต่มันเป็นการเข้าใจว่าเขาคือส่วนหนึ่งของเรา และการดำรงอยู่ร่วมกันอย่างสันติ สิ่งนี้จะทำให้ทุกประสบการณ์ในอดีตของคุณได้รับการเยียวยา ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาและสิ่งที่คุณวิ่งหนีมาตลอดชีวิต มันไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหนีอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณได้เชื่อมโยงเขาไว้เป็นส่วนหนึ่งในตัวของคุณเอง เมื่อนั้นชีวิตของคุณจะถูกปลดล็อกจากสิ่งที่คุณปฏิเสธย้อนแย้งต่อต้านและความสับสนภายในที่เกิดขึ้นซ้ำๆ คุณจะเป็นอิสระจากสิ่งนี้ด้วยความรักด้วยความเมตตาและการยอมรับตัวตนภายในของคุณเอง และคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระ ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบที่คุณต้องการและปรารถนา เพราะงั้นความหมายของชีวิตจึงเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงตัวตนภายใน หากคุณไม่กลับเข้ามาตระหนักรู้ตัวตนเด็กน้อยภายในใจ โอบกอดเขาไว้ ให้พื้นที่และความเข้าใจ และให้เขาได้เรียนรู้เติบโตไปพร้อมกันกับคุณ ความสับสนย้อนแย้งมันจะทำให้คุณเกิดความไม่เข้าใจชีวิต ไม่รู้ว่าความหมายชีวิตคืออะไร ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตไปในรูปแบบใด เพราะมันจะมีแต่การแจ้งเตือนของเด็กน้อยคนนั้น ของตัวตน ตัวตนนี้ เข้ามาสลับสับเปลี่ยนกันตลอดเวลา และบางคนก็มีบุคลิกภาพที่มันย้อนแย้งกันเองจากข้างในด้วย แล้วเขาก็มักจะตีกันในหัวของคุณนั่นแหละ สุดท้ายแล้วชีวิตแทนที่จะได้ไปอย่างโฟลว์อิสระ มันก็จะต้องแบบไปอย่างติดๆขัดๆ เหมือนรถไม่ค่อยได้ซ่อม มันก็จะไปแบบพังๆอะ ไปได้100เมตรก็ซ่อม ไปได้100เมตรก็ซ่อม แทนที่คุณจะทำความเข้าใจตระหนักรู้ตัวตนภายใน มันเหมือนการ บูรณะใหม่ บูรณะรถของคุณใหม่ทั้งคัน ซ่อมแบบยกเครื่องยนต์กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นการเดินทางของคุณจะไม่สะดุดอีก พอทุกสิ่งที่เป็นขีดจำกัดเป็นข้อขวางกั้น ตัวตนภายในที่สับสนของคุณ เขาได้สมานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ได้เชื่อมโยงต่อกันและกัน และตระหนักรู้ในการมีอยู่ของกันและกัน ตระหนักรู้ถึงประโยชน์ในการเตือนและการดำรงอยู่ของกันและกันแล้ว หากใครที่อยากเข้าใจเรื่องของเด็กน้อยในใจตัวตนภายในนะคะ เรามีคอร์ส 10 10 โอบกอดเด็กน้อยในใจ ก็มีข้อมูลอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ หรือหากจะหาเรื่องของคอร์สเรียนเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปใน playlist คอร์สเรียนของช่อง Minerva tarot ได้ค่ะ และการเชื่อมโยงตัวตนภายในนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะคุณจะต้องทำมันด้วยตัวเอง เราไม่สามารถให้ใครมาดึงตัวตนของเราออกมา และบอกว่าเราจะต้องทำยังไง ถ้าหากเรายังไม่ปรารถนาที่จะเผชิญหน้ากับเขา ถ้าหากเรายังไม่กล้าที่จะเข้าไปสัมผัส และยอมรับการมีอยู่ของเขา การโค้ชจะทำได้ก็ต่อเมื่อ client หรือว่าผู้มารับการโค้ชเปิดใจกับการเชื่อมโยงเท่านั้น ดังนั้นช่วงเวลาที่คุณยังรู้สึกกลัวและกังวลใจกับตัวตนภายใน ให้คุณแค่รับรู้การดำรงอยู่ของเขา และให้เวลาในการที่คุณจะค่อยๆเติบโตและยอมรับเขาทีละนิดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเร่งร้อน แต่จำเป็นจะต้องใส่ใจและให้ความเข้าใจ ตัวตนภายในของคุณให้มากๆ การที่เรายิ่งดิ้นรนปฏิเสธต่อต้าน มันยิ่งเป็นการสร้างอัตตาตัวตนใหม่ ทำให้ตัวตนภายในของเราเพิ่มมากขึ้นและสับสนหนักขึ้น อยู่อย่างเข้าใจและเมตตากรุณากับตัวเองค่ะ และการเชื่อมโยงตัวตนภายใน เราจะค่อยๆเข้าถึงเขาได้ เมื่อเรามีกำลังใจ ในการ เข้าใจชีวิต เข้าใจบทเรียนที่อยู่ในชีวิตของเรา และให้เวลาในการเติบโตของเด็กน้อยในใจของเราไปพร้อมกับตัวเราเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อจุดติดปัญหา ตัวตนภายในของเราค่อยๆเชื่อมโยงและกลมกลืนกัน จนเป็นหนึ่งเดียวในที่สุดนะคะ และค้นพบความหมายชีวิตใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ